สวัสดีครับ วันนี้ปัญญาก็มีเรื่องสำคัญจะมาแจ้งเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ กรณีเรากักตัวที่ประเทศไต้หวันแล้วพบเชื้อ covid- สิบเก้า นะครับ จะดำเนินการเคลมประกันได้อย่างไรบ้างนะครับ มาฟังได้เลยครับ กรณีเราเคยทำประกัน covid- สิบเก้า กรณีเจอจ่ายจบที่ประเทศไทยนะครับ เอ่อ หากใครทำประกันเอาไว้นะครับ แล้วมากักตัวที่ไต้หวันแล้วมาเจอเชื้อ covid- สิบเก้า ผมมีวิธีเอาเงินประกันนะครับ คืออันดับแรกพอเราติดเชื้อ covid- สิบเก้า เนี่ยปุ๊บล่ามเนี่ยเขาก็จะโทรบอกเราเลยว่าให้คุณเก็บเสื้อผ้าเก็บข้าวของแล้วเดี๋ยวจะมีรถโรงพยาบาลมารับนะครับ อันนี้เป็นเคสของผมเองนะครับ ปุ๊บเนี่ยล่ามเขาก็จะเอาอันเนี้ยเอาไว้ที่ชั้นหนึ่งให้กับเจ้าหน้าที่ที่อยู่ที่นี่นะครับ มันเป็นพาสปอร์ตของเราที่ถ่ายเอกสารเอาไว้นะครับ ปุ๊บเนี่ย เขาก็จะให้เราเก็บของแล้วก็คือให้เราขึ้นรถไปเลยแล้วก็ปิดประตูมิดชิดแล้วก็ใส่ชุด พี พี อี เขาเอามาให้เรานะครับเขามาแขวนไว้หน้าห้องแล้วก็เปิดประตูออกไปเอามาใส่นะครับ พอไปถึงโรงพยาบาลแล้วเนี่ยเขาก็จะให้เรานั่งรถเข็นเขาจะไม่ให้เราเดินนะครับ ก็จะเข็นเราไปเลยเข็นไปอย่างเร็วเลยนะครับ แล้วก็ไปที่สถานที่กักตัวนะครับ พอหลังจากนั้นเราก็กักตัวนะครับ ผมนึกขึ้นได้ว่าผมมีประกัน ผมมีประกัน covid- สิบเก้า ผมทำไว้ตอนเดือนมิถุนายน ปีสองห้าหกสี่ วันที่ห้า ผมจำได้แล้วผมก็เลย ทำยังไงเหรอ เรามีประกันอยู่เราจะติดต่อยังไงโชคดีนะครับที่ซิม เอ ไอ เอส กับซิม ดี แท็ก ของผมใช้งานได้เพราะก่อนที่ผมจะมาผมไปขอเปิดผมไปปรึกษากับเครือข่ายนะครับเขาบอกว่าสามารถเปิดได้นะครับเปิดเปิดเครือข่ายของเราได้นะครับแต่ว่าถ้าโทรมันก็จะแพงผมเปิดเพื่อรับ โอ พี ดี แบบพวก Facebook อะไรต่างๆนะครับผมก็เลยเปิดไว้แล้วทีเนี้ย เอ่อผมก็เติมเงินเข้าไป ผมก็เติมเงินเข้าไปในซิมอ่ะใช้ใช้ banking ของผมนะครับเติมเข้าไปสามร้อย ผมก็โทรไปธนาเพราะผมทำกับธนาคารกรุงเทพนะครับ ประกัน covid- สิบเก้า ต้องบอกก่อนผมก็โทรไปที่ธนาคารกรุงเทพผมบอกว่าเอ่อผมขออนุญาตสอบถามนะครับผมติด covid- สิบเก้า แล้วผมต้องการเคลมประกันนะครับเขาก็จะให้เบอร์ของอ่ากรุงเทพประกันภัยมานะครับผมก็โทรไปแต่ว่านาทีแพงมากผมโทรไม่ถึงไม่ถึงสิบนาทีหมดไปสามร้อยกว่าบาท พออันดับแรกเขาก็จะสอบถามแล้วนะครับว่า เอ่อเราอาศัยอยู่ในไต้หวันตั้งแต่เมื่อไหร่เราตอบไปตามความจริงนะครับผมตอบว่าผมมาไต้หวันตั้งแต่วันที่สิบสี่ ธันวาคมสองห้าหกสี่แล้วตรวจเจอเชื้อ covid- สิบเก้า วันที่ยี่สิบแปด เขาก็ผมทำเรื่องวันไหนเดี๋ยวขอดูนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอเปิดก่อน ที่ผมแบบว่าทำเรื่องนะครับวันที่ มีหลักฐานให้ดูเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับอยากให้เพื่อนๆรับทราบไว้คนกรณีคนที่มีประกันนะครับจะบอกวิธีเคลมประกันนะครับ แป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อันนี้เรื่องที่ทุกคนควรรู้นะครับ ผมดำเนินการตั้งแต่วันที่ สามสิบ นะครับ ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะให้อีเมลเรามา ปุ๊บเนี่ยเขาก็ขอเอกสารดังนี้นะครับ หนึ่งขอหน้าพาสปอร์ตตัวจริงนะครับ แต่เราไม่มี เราโทรไปหาล่ามนะครับ ให้ล่ามมาถ่ายหน้าพาสปอร์ตของเรา แล้วก็หน้าวีซ่าของเราที่มีตาประทับทุกหน้านะครับ ส่งมาในไลน์ให้เรานะครับ แล้วก็ ตั๋วเครื่องบินเพื่อยืนยันว่าเรามาประเทศไต้หวันจริงๆ แล้วก็ใบรับรองแพทย์ อันนี้เราต้องขอกับทางโรงพยาบาล มีวิธีขอด้วยตัวเองนะครับ อันดับแรกก็คือ เปิด Google Translate พอเรามาถึงไต้หวันแล้วเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ พอเรามาถึงโรงพยาบาลแล้วเนี่ย เขาจะเข้ากลุ่มให้กับเรานะครับ เขาก็จะทำทำกลุ่มแบบว่ากลุ่มของเราให้ที่ติดต่อกับเราส่วนตัวปุ๊บเนี่ย เราก็แปลจากอันเนี้ย เราก็บอกว่าขอใบรับรองแพทย์ แต่ว่าใบรับรองแพทย์มีค่าใช้จ่าย สี่ร้อยยี่สิบ บาท แต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้จ่ายนะครับ เขาจะเก็บ หลังจากผมออกจากการกักตัว หลังจากที่เราขอใบรับรองแพทย์แล้วนะครับ เจ้าหน้าที่เขาก็ตามมาให้ตอนเย็นนะครับ พอผมได้แล้วเนี่ย ผมก็ส่งไปเลย ตั๋วเครื่องบินเนี่ยผมส่งไปเองเขาไม่ได้ขอหรอก ผมส่งไปเลย ตั๋วเครื่องบินหนึ่งใบ อันนี้เป็นใบรับรองแพทย์หนึ่งใบที่เขาขอมานะครับ อันนี้ผมถ่ายลงส่งไปเองยืนยันแล้วก็เป็นหน้าหน้าหน้าพาสปอร์ตตัวจริง แล้วก็หน้าวีซ่าตัวจริงที่มีตาประทับนะครับ ผมก็ส่งไปเลย แล้วก็ผมก็ยืนยันด้วยตัวเองอีกว่าผมก็ถ่ายรูปไปเลย ถ่ายผมตอนที่อยู่ในโรงพยาบาล แล้วก็กระโปรงกระเป๋าของผมอะถ่ายในโรงพยาบาลให้เขาเห็นเลยว่าผมอยู่โรงพยาบาลที่ไต้หวันจริงๆ แล้วก็ถ่ายรูปหัวเตียงด้วย หัวเตียงมันจะมีชื่อเราไง แล้วก็เป็นแบบว่าเขียนภาษาจีนแล้วว่าเราเป็น covid- สิบเก้า นะฮะ พอเราส่งไปนะครับปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวยืนยันให้ดู ปัญญาพูดปัญญาอะไรปัญญาต้องมีหลักฐานในการยืนยันให้เพื่อนๆดูนะครับ ปัญญาปัญญาทำเรื่องวันที่สามสิบแล้วปัญญาก็ได้เอกสารครบเลยล่ามของปัญญาเขาดีมากก็ต้องขอบคุณล่ามนะคะที่ดำเนินการเอ่อเอาหน้าพาสปอร์ตกับ แต่ล่ามเขาก็แค่ให้ถ่ายพาสปอร์ตตัวจริงกับวีซ่าให้เท่านั้นนะครับที่เหลือปัญญาเป็นคนจัดการเองเพราะเป็นมันเป็นประกันที่ปัญญาทำเองไม่ใช่บริษัททำให้นะครับ แป๊บหนึ่งนะฮะ ปัญญาส่งเอกสารครบเนี่ยวันที่สามสิบธันวานะครับเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นให้ดูสามสิบธันวา แล้วก็ เขาส่งกลับมาว่ากรุงเทพประกันภัยได้รับเอกสารสินไหมทดแทนคุณปัญญากรมธรรม์แล้วโดยจะแจ้งพิจารณาภายในเจ็ดวันเขาก็จะ แจ้งเราภายหลังภายในเจ็ดวันนะครับแล้วก็ พอมาในวันเดียวกันนะครับเขาบอกว่ากรุงเทพประกันภัยอนุมัติค่าสินไหมทดแทนกรมธรรม์คุณปัญญาแล้วบริษัทจะแจ้งวันโอนเงินภายในเจ็ดวัน ผมดำเนินการวันที่สามสิบตอนเช้าก็คือเย็นปุ๊บเนี่ยก็อนุมัติแล้วนะครับมันไม่ได้ยากยุ่งยากอย่างที่คิดนะครับแค่เรามีเอกสารให้ครบนะครับ เอ่อเวลาเราเคลมประกันนะครับเราก็เข้าไปใน ดับเบิลยู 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 ของเขานะครับไปหน้าหน้าหน้าเว็บของเขาของประกันนะครับแล้วก็บอกว่าเคลมออนไลน์นะครับแล้วเราก็ส่งเอกสาร เนี่ยแล้วก็มีคุณ คุณคนหนึ่งเขาส่งมาทาง Gmail นะครับเขาขอเอกสารพวกนี้ของเราเนี่ยเราก็ส่งให้เขาพออนุมัติแล้วนะครับ ก็เงินเข้าวันที่เท่าไหร่เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับวันที่สี่เงินเข้า ห้าหมื่น นะครับนี่ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูตรงนี้นะครับ ถ้ากับว่าใช้เวลาสี่วันในการเคลมประกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตทวนอีกทีนึงนะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับ ตั๋วเครื่องบินหลังจากที่เราขึ้นเครื่องแล้ว เราไม่ต้องทิ้งเราเก็บไว้ก่อนนะครับ ปัญญาไม่เคยคิดเลยว่ามันจะมีความมันจะมีประโยชน์ต่อปัญญา แต่ปัญญาจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกไงว่าปัญญาได้นั่งเครื่องบิน สายการบินมานะครับ ปัญญาเก็บไว้มันได้ใช้ประโยชน์ หนึ่ง ตั๋วเครื่องบินส่งไปเลย สอง ภาพถ่ายของเราที่อยู่ในโรงพยาบาล สาม หน้าพาสปอร์ต ตัวจริงและ สำเนาแล้วก็หน้าวีซ่าที่ปั๊มตาประทับทุกอันนะครับ แล้วก็สามใบรับรองแพทย์นะครับ เราต้องขอกับทางโรงพยาบาลนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ แล้วก็ เอ่อป้ายหัวเตียงปัญญาถ่ายเองเขาไม่ได้ขอหรอก แต่ปัญญาถ่ายเพื่อยืนยันว่าปัญญาอยู่ไต้หวันจริงๆ แล้วก็เป็นโควิดจริงๆ ก็ไม่นานเราก็จะได้ประกันนะครับ แต่ตอนนี้ปัญญาหายแล้วนะครับ อันนี้คือใบ ใบยืนยันว่าปัญญาได้หายแล้ว หายจากโรคโควิด สิบเก้า แล้วก็คือปกติแล้ว ก็ ตอนนี้ก็อยู่ในโรงแรม เอ่อ ถึงวันที่ สิบห้า เพื่อเพื่อดูอาการ แล้วก็พอครบ สิบห้า เราก็ออกไปตรวจโรคก็เริ่มงานเหมือนคนอื่นนะครับ อาจจะพูดเร็วหรือว่าเพื่อนๆจะงงไหมครับ ก็ เอ่อ เดี๋ยวปัญญาจะถ่ายเอกสารต่างๆอ่ะให้ดูนะครับว่าเขาใช้อะไรบ้าง แล้วปัญญาส่งอะไรให้เขาไปบ้าง สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังและรับชมนะครับ ขอเน้นย้ำนะครับ ใครมีประกัน covid- สิบเก้า อ่ะ วิธีเคลมไม่ยากนะครับ ต่อให้เราอยู่ต่างประเทศแล้วก็เคลมได้นะครับ ยังไงก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวปัญญาจะทำคลิป เอ่อ เวลาเรามาไต้หวันเราจะใช้อินเทอร์เน็ตได้ยังไง ตอนขึ้นเครื่องบินเราทำอะไรบ้างนะครับ ขอบคุณครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ